ครับวันนี้นะครับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีคำสั่งที่ 63 นะครับทับ2514นะครับเรื่องผ่อนคลายมาตรการบางสถานที่และให้ปิดสถานที่บางแห่งเป็นการชั่วคราวนะครับสืบเนื่องจากแต่เดิมนะครับเรามีคำสั่งที่ 54/214 นะครับในการปิดสถานที่ชั่วคราวนะครับตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับแต่ขณะนี้นะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับในพื้นที่ของเชียงใหม่เนี่ยมีแนวโน้มดีขึ้นตามลำดับนะครับจึงสมควรผ่อนคลายมาตรการควบคุมบางกรณีนะครับเพื่อให้ส่งผลกระทบนะครับกับประชาชนน้อยที่สุดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับฉะนั้นวันนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับจึงได้มีการประชุมนะครับและมีมติในการออกคำสั่งดังนี้ครับ1นะครับ ให้ยกเลิกคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ที่ 54/214 นะครับและคำสั่งที่ 55/214 นะครับ เรื่องการกำหนดนะครับมาตรการใช้การที่นะครับลงที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ข้อ 2 นะครับ ให้ยังคงปิดสถานที่ดังต่อไปนี้ครับ 2.1 สถานบริการ สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะสถานประกอบกิจการอาบน้ำสถานประกอบกิจการอาบอบนวด 2.2 โรงมหรสพโรงภาพยนตร์โรงละคร 2.3 โต๊ะสนุกเกอร์บิลเลียดสถานที่เล่นโบว์ลิ่ง 2.4 ร้านเกมตู้เกมร้านอินเทอร์เน็ต 2.5 โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ยิมฟิตเนส 2.6 สถานที่สักหรือเจาะผิวหนังหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย 2.7 สถาบันลีลาศหรือสอนลีลาศและโรงเรียนสอนเต้นรำ ข้อ 3 นะครับมาตรการควบคุมกิจกรรมเสี่ยงและจำกัดเวลาปิดสถานที่ 3.1 นะครับร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มนะครับให้บริโภคอาหารและเครื่องดื่มได้ภายในร้านนะครับตามกำหนดเวลาปกติ แต่ห้ามนะครับการบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ณบริเวณของร้านทั้งภายในและพื้นที่ต่อเนื่องครับ 3.2 นะครับห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า community mall นะครับหรือสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันนะครับให้เปิดดำเนินการได้ตามเวลาปกติของสถานที่นั้นนะครับแต่ของดเว้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายครับ 3.3 นะครับร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดโต้รุ่งนะครับสถานที่จำหน่ายสินค้าเวลากลางคืนนะครับถนนคนเดินซึ่งมีลักษณะเป็นการประจำนะครับให้เปิดดำเนินการได้ตามปกติของสถานที่นั้นๆครับ ทั้งนี้นะครับถ้ามีการฝ่าฝืนนะครับผู้ใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนะครับอันนี้ต้องระวังโทษนะครับปรับไม่เกิน 20,000 บาท นะครับตามมาตรา 51 แห่งพรบโรคติดต่อ 2558 นะครับ หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับตามมาตรา 52 แห่งพรบโรคติดต่อแล้วแต่กรณีนะครับอันนี้ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไปนะครับดังนั้นก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับถึง มาตรการเหล่านี้นะครับซึ่งต้องขอความร่วมมือนะครับในการปฏิบัตินะครับทั้งนี้นะครับถ้าเรามีการฉีดวัคซีนนะครับให้ครบตามเป้าหมายนะครับ 70% นะครับภายใน 4 เดือนนะครับมาตรการต่างๆก็จะมีการผ่อนคลายขึ้นนะครับฉะนั้นก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องนะครับช่วยกัน ลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะครับได้ที่นะครับทางที่คุณหมอได้นำเรียนแล้วนะครับหรือติดต่อทางอสม.รพ.สต.ใกล้บ้านท่านนะครับก็เชื่อว่า ภายภาคไม่นานเท่าไหร่นะครับสถานการณ์ในภาพรวมของเชียงใหม่จะดีขึ้นนะครับฉะนั้นก็วันนี้ขอบคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังข่าวสารนะครับจากทางศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้นะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับผม